ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออ เหมือนคุกเลยเพื่อน เพื่อน เพื่อน นายก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ เออ ไปกันแล้ว เฮ้ย ระวังตกนะ เฮ้ย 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 เกือบตกมาแล้ว สวัสดี ฉันชื่อแฮนนี่ แฮนรี่ พวกเราออกจากที่นี่กันเถอะ เจ้ากาดอ่ะ มันหลับอยู่ รีบไป โอเค ขอบใจมากเพื่อน เฮนนี่ เฮนรี่ ฮึบ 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 ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ฮึบ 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 เฮ้ย ฮึบ เราต้องปีนขึ้นบันไดนะครับ โอ้ นี่เป็นท่อนไม้นะครับ ดูไม่แข็งแรงซะด้วย กึบ ครึบ เราต้องกระโดดดีๆ อย่าตกเด็ดขาด อึ๊บ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว จ้า ดีนะ เป็นสไปเดอร์แมนเก่าอะ <laughs> ตรงนี้มันคือหนามเหรอ อู้ ลงมาเร็วซะด้วย อึ๊บ ใช่ โอเค ขอบใจมากเพื่อนที่ขีด ขีดจุดที่มันจะลงมาน่ะ อึ๊บ อ่า เฮ้ย เกือบโดนไปแล้ว เอ้ยจะ เพื่อน มันลงมาเร็วเกิน เฮ้ย ทางนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้ ได้ หลอดหลอด ต้องเข้าไปใกล้ๆ ก็ วิ่ง จุบชีวิต yes อู้ ทางไหนอะ อ๋อ ไปทางนี้ ทิปทิป กระโดดขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน โอ้ ตกใจ ฮึบ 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 เราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ เออ เออ เฮ้ย พวกเรา เราต้องการ เออ เพื่อน เราต้องการ เอ่อ กันกุญแจเพื่อเปิดประตูนี้ เราต้องหากล่องสักอันที่มันมีกุญแจอยู่ อย่าเลือกผิดล่ะ โอเค เออ กล่องอะไรดีอะ เอากล่องนั้นแล้วกัน เอ่ม ไม่แน่ใจอะ เอ่ม กล่องนี้ก่อน อ้าว โอ้ย เป็นเรื่องกล่องผิดละ อืม ลองกล่องนี้แล้วกัน อ้าว โอ้ ได้เฉยเลย ฮึบ ไปเพื่อน เปิดเลย โอเค ฮึบ แล้วนายไม่ตามมาเหรอ เดี๋ยวฉันวาร์ปไป โอเค checkpoint โอ้ นี่มันที่ดักหนูนี่ เฮ้ย ที่นี่มันคุกอะไรกันเนี่ย โหดร้ายซะเหลือเกิน ฮึบ ฮึบ ฉันจำไม่ค่อยได้ว่าฉันทำอะไรลงไป ฉันแค่แบบ ขับรถฝ่าไฟแดงนี่นะ ดูสิ ดูข้างล่างสิ เอ้ย ข้างล่างมันสูงมากเลย ฮึบ จ้ะ เราต้องปีนท่อนไม้ ลงไปนะเพื่อน โอเค ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะลงไป ตึ๊บ เออไปทางไหนต่อตรงนี้ ฮึบไอ้ติดไม้โอ้ยเมื่อกี้หัวโขกเจ็บเลยจ้ะ เราต้องโอเค จื้อเกือบตกไปแล้ว เออ อะไรเนี่ยอะไรแจ้งเตือน เออเออเออมันสูงไปหน่อยนะเพื่อน กระโดดลงมาล่ะ นายไม่เจ็บหรอกมันเป็นเกมอืมก็ได้ เออ ไม่เจ็บจริงด้วย เออ ฮึบ เอ๊ะ มัน อ๋อ อ๋อ ถ้าโดนพื้นน่ะ มันจะ มีหนามลงมานะครับทุกคน ห้ามโดนพื้นเด็ดขาดเจ้าหนามบ้าแกไม่ได้กินฉันหรอก อุ้ยอีจ้ะเมื่อกี้ฉันแค่ไม่รู้เฉยๆตึ๊บตึ๊บโอเครอด ต่อไป checkpoint โอ้นั่นอะไรอ่ะเป็นเหมือนคนมีไฟอยู่ข้างในปาก หรือว่า เราจะต้อง เข้าไปในปากมันเหรอ เราไม่อยากเข้าไป ฉันขอไปทางอื่น ได้ไหม อึ๊บ อุ้ยจ้ะจึ๊บ จึ๊บไปทางไหนต่อ หรือว่าต้องเข้าไปในนี้อืม ไม่อยากเข้าไปเลยฮะแต่เขาก็ให้ไปแล้วเนาะ ไปจ้าโอ้ โอ้ เพื่อนเหยียบตรงสีเหลืองนะมันจะเพิ่ม speed ให้เราโอเค อย่ามีอะไรตามมานะตรึบอึบอู้ ว่าแล้วทำไมต้องมี speed ไอ้ ว่าแล้วทำไมต้องมี speed เพราะว่ามันกว้างนี่เองครับทุกคน เพื่อนนั้นไม่ตามมาใช่ไหมเดี๋ยวฉันว่าไปนะโอเค ยึบ จื้อจ้า จ้าตรงนี้กว้างมากโอเค จำ โอเค ต้องต้องกะระยะ ไปตรงนี้แล้วก็ กระโดด วิ่ เออ โหมันกว้างมากทุกคน คนเดียวเลยมันกว้างเกิน นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยเหยียบหัวฉันทำไมเนี่ย โทษเพื่อน เดี๋ยวฉันก็มาช่วยซะเลยโอ้ขอโทษขอโทษอ้านี่ไง นี่ไงนี่ไงเวรกรรมตามทัน อุ้ย ก็ฉันแค่ทำเล่นๆนี่นะแต่ฉันเพิ่งสระผมมาไงโอเคไม่เหยียบก็ได้ เออดี อุ้ยจ้ะ ลืมว่ามันต้องมาทางนี้ ตายอีกละ ทุกคนมันยากเกิน มันยากมาก จริงๆมันยากมากตรึบจ้ะเอ้ยจ้ะ อือ ตา ต่อไปทางนี้ต่อ รึบไปทางนี้ ไปก็ใกล้รอดแล้ว ใช่ ต่อไปก็เข้าปากอีนี่เอา นึกว่าจะสปีดตลอด แล้ว หรือกำลังเป็นน้ำกรด เพื่อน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  ฉันเอาใจช่วยช่วยช่วย ขอบใจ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 จะทำเสียงเอ็กโคทำไมเนี่ย โอ้ ข้างล่างดูดิทุกคน เป็นแบบเหมือนน้ำกรด ที่ผสมด้วย เอ่อ ซอสมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองไม่ใช่ โอเคกระโดดข้าม ต้นไม้อะไรเนี่ยลอยได้ ข้ามก่อนแล้วกันขอบใจมากเพื่อนที่สร้างไม้ให้ ทำไมนายไม่สร้างแบบตรงๆเลยเพื่อนเพราะว่า ฉันอยากให้นายได้ทด ฉันอยากให้นายได้แบบเอ่ม เหมือนแบบเพื่อนเอ่มอยากให้นายได้ท้าทายเพื่อนท้าทายฉันอยากท้าทายเพื่อน ไปเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวมันขึ้นมานายตายนะโอเคอืดจ้า ขอบใจมากเพื่อน ไม่เป็นไร นั่นไง checkpoint เอ๊ะเฮ้ยมังกร อย่าทำให้มันตื่นนะ เฮ้ยมังกรนี่นะ วิวัฒน์ แล้วจะไปยังไงเนี่ยกว้างขนาดนี้โอเค ฮึบ ฮึบ มังกรยักษ์มันจะมากินเราไหม อะไรอะได้ยินเสียงชิง ฟันอะไรกันนะ อันนี้เป็นทางที่หัก ฮึบ โอ้ข้างล่างสูงมากอุ้ยเมื่อกี้เกือบตก เอ้ยเอ้ยเอ้ย จึ๊บ เออเออ checkpoint ก่อนโอเคโอ้มีลิฟต์ถ้ากระโดดลงไปตายแน่ๆดีนะฉันเห็นสวิตช์ก่อนกระโดดลงไป ข้างล่างน่าจะเป็นลาวา เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมฉันกระโดดเนี่ยเออถึงแล้วตึ๊บ อุ้ยลาวา กระโดดข้าม อุ้ย แค่ขาก็โดนไม่ได้เนาะ <laughs> ก็มันลาวาเนาะเข้าใจ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นมังกรแน่ๆที่ทำให้มีลาวาเนี่ย ใช่เพื่อน โหลาวาเต็มเลย ดูเหมือนจะร้อนมากด้วย โอ้ อุ้ย เอาแล้วฉันจะ ปีนลงทำไมเนี่ย อุ้ย เกือบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เข้าปากมังกรเหรอ เพื่อน นายแน่ใจใช่ไหม แน่ใจเข้าไปเลย ไม่ เข้าไป นายมีแค่ทางเดียวเพื่อน เอ้ย แน่ใจนะ แน่ใจเซ่ฉันไม่หลอกนายหรอก เอ้ย ก็ได้ ไอ้มังกรยังงับฉันนะ หัวมีควันด้วยทุกคน จื้อ โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมาก ทุกคนนี่มันเหมือน แบบเนื้อนะทุกคน เป็นเนื้อปากครับ กรามนะครับ อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว ดีนะไม่โดนงับอะ ปึ๊บ เอ้ย ตรงนี้เป็นเหมือนซี่โครงปาก กระโดดลงไป ใน ตัวเจ้ามังกรมี checkpoint ด้วยเหรอเนี่ย กิน checkpoint เข้าไปเลยไง <laughs> ตาย โอเคทุกคน โอ้หัวกะโหลกอุ้ยจ้ะ ตึ๊บ จึ๊บ โอ้โห อันนี้กว้างมาก ลื่นด้วยทุกคน มันลื่นด้วย กว้างแล้วก็ลื่นครับ ผมว่ามันต้องมาซักตรงนี้แล้วก็กระโดดนะครับ นี้กระโดด เออ มันลื่นอ่ะ หรือว่าเราต้องเหยียบหน้านะครับ เหยียบหน้ากระโหลกแน่เลย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย จ้า อ้า โอเค หัวกะโหลกมัน มันลื่นครับ โอเค โอเค ฮึบ อ้าย รอด เพราะนี่เป็น เหมือน หิมะนะครับ มัน มันมีหิมะอย่างนี้ด้วย อุ้ย หนาวจัง มันคือหิมะหรืออะไรไม่รู้นะครับ เหมือนแท่งน้ำแข็ง เหมือนห้องน้ำแข็งนะครับ ไม่รู้มันคืออะไร เอ้ย จึบ จึบ เอ้ย จึบ ฮุบไป ฮุบไป เห็น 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 จ้ะ อุ๊ย อันนี้อะไรอะ เหมือนช่องขี้อะทุกคน ไม่รู้นะ เป็นทางตรงๆ เออ ที่มีลาวาอยู่ คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่มีตัวช่วย ครับ จึ๊บมันเริ่มเล็กลง โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนลาวานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ดีนะเจ้ามังกรใจดีมี มีช่องว่างให้กระโดดอะ โอ้โหลึกมาก ปึ้ม โอเค ออกมาจากตัวเจ้ามังกรแล้วเฮ้ยไปหาเพื่อนดีกว่า ปีนขึ้นบันไดเพื่อน ปีนขึ้นบันได โอเค จึ๊บ ปีน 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 เออ ปีนขึ้นไป อย่าหยุด เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือเราออกมาจากตุ๊ดตุด เจ้ามังกรเหรอ อ้า อะไร ไม่รู้เหมือนกัน อี กลับบ้านฉันจะไปล้างตัว เจ้ยจ้ะ อ๋อลิฟต์ โอเคมาแล้ว ไป วิ่งขึ้นไป ขึ้นไปให้สุด กึบโอเค
ผมไม่ผมไม่ค่อยชอบการได้เงินมาเปล่าๆตั้งแต่เป็นพระเลยครับ
เออ
เวลาใครจะมาใส่
นี่เป็น กระโดดลงไปปึ๊บ
ก็รับได้แหละรับบ้างไม่รับบ้างบางทีคนคนจะถวาย
อุ้ย ท้องฟ้าที่ไม่สดใส
ทำอะไรทำประโยชน์ให้เขาก่อน
โอ้ เจ้ามังกร
ไปทำอะไรให้เขาก่อนแล้ว
เจ้ามังกร
ฉะนั้นเมื่อผม
สวัสดีเพื่อน
ใหญ่ขนาดนั้นผมก็ต้อง
สวัสดีเจ้ามังกรทำไมนายนายเจ็บไหมน่ะ นอนท่านั้นน่ะ โหไกลมากทุกคนเดิน
คือเขาเป็นคน
สปีดก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี
ต้นไม้เนี่ยนะเวลาจะปลูก
ไป
กว่าจะได้ผลเนี่ย
แต่เราอย่า
เมล็ดมันจะถึงงอก
เจ้ามังกรตาแดงด้วยทุกคน
ถ้าอะไร too much to be true มันเป็นไปไม่ได้
นั่นลาวาที่เราเพิ่งผ่านมานะครับ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน นายปีนขึ้นไปแล้วนายต้องเข้าปากมังกรนะเพื่อน โหคือแบบ ข้างในอ่ะมันน่ากลัวมากใช่ไหมเอาแล้วนายหายไปไหนแล้วโอเค นายตายเพื่อน โอเค แย่พวกเราวินละเพื่อน เย้ ได้แล้ว แดนเซอร์ว้าว ว้าว ว้าวพวกเรารอดแล้ว ว้าว เป็นยังไงบ้างครับกับการหนีจากคุกสูตร สุด สุดโหด เป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่คลาด เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ